เยอะ
พริกกระดิ่ง โหนี่ต้องมองดีๆเลยนะคะเนี่ย อ๋อ อืม เด็ดได้ ชิมได้ไหมคะ เขาจะออกตรงโคนต้น และนี้เยอะเลย หลายเม็ดเลยค่ะ อดไม่ได้ที่จะมาดูตู้พริกนะคะ ยังมีเยอะเลยพริก คุณสาต้องไปต้อนรับลูกค้าอีกชุดหนึ่งค่ะ แล้วก็เลยช่วยเก็บไปด้วยนิดๆหน่อยๆ เป็นพริกกะเหรี่ยงค่ะ ให้ดูว่าวันนี้สีสวยมากเลยนะคะ เมื่อกี้ถามสาว่า เอ๊ะ ทำไมในตู้เนี่ย เอ่อ เขาจะเม็ดเล็ก ในขณะที่ว่าสาเขาไปเก็บข้างนอกสวนมานู้น แล้วมันจะลูก เอ่อ ใหญ่ ลูกใหญ่แล้วป้อม นะ ดูอุดมสมบูรณ์มากกว่าที่อยู่ในสวนนี้ นะ ลองดู เนาะ มือกำเดียวใส่ได้นิดเดียว ซึ่งในเนี้ย มันก็จะลูกเล็กกว่า แล้วสาหรือว่าแฟนเขาบอกว่า มันก็น่าจะเป็นแบบอย่างนั้น เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ย ถ้าให้ปุ๋ยเขา แล้วเขาเพิ่งออก เอ่อ ลูกอะไรยังไงเนี่ย มันก็จะลูกใหญ่ เพราะว่าสารอาหารก็จะไป ไปที่ เอ่อ พริก ไปที่กิ่งก้านได้ แต่ในเมื่อว่าถ้าเผื่อว่า เอ่อ ต้นมันใหญ่ๆ ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสารอาหารที่เคยให้เนี่ย มันก็ต้องไปในหลายส่วน หลายกิ่ง หลายก้าน เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เม็ดพริกเนี่ยมีขนาดเล็กลง เล็กลง อืม ไม่ง่าย ไม่ง่ายเลยนะคะ ไม่ง่าย อ่า เราต้องดูด้วยว่าปริมาณอะไรสมส่วนไหม อะไรอย่างไร และจะให้ผลผลิตเป็นยังไง แล้วก็อีกส่วนสำคัญนี่ก็คือว่า อากาศด้วย ตอนนี้ เอ่อ อากาศเริ่มหนาวแล้ว แล้วก็ เนาะ เขาก็ เอ่อ โตช้าลง เพราะฉะนั้นด้วยเหตุปัจจัยอะไรหลายๆอย่าง ก็เป็นไปตามฤดูกาล อะไรก็ตามค่ะ เนาะ ได้ทานกันอุดมสมบูรณ์ <chuckles> พริกกะเหรี่ยงค่ะ